อุ้ยมันไม่ไปพ่อมันหมดแรง
เดี๋ยวที่ ปลาดุก มันไม่หมดแรงง่ายๆหรอก
เพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้นี้
เอามาพ่อ
พ่อมันไม่ไหวแล้วล่ะสงสัยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ไหว
แล้วมันเป็นไรอ่ะ
ปลาดุกมันอิดนะ
ไปซื้อมาจากร้านที่ตลาด พี่จะเอาไปปล่อยใช่ไหม พี่เอาตัวเมียไปแล้วกันนะไข่เต็มท้องเลย ดูเขาพูดสิ พ่อระวัง
โอ้ ไปแล้ว
ไปนะอย่าให้ใครจับนะคะ เนี่ยส่งตัวนี้สงสัยจะแย่แล้วล่ะ สองตัวนี้แย่แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปกันหมดแล้ว อุ้ยทำไมนี้ไม่ไปอ่ะ เอ๊ะแล้วคลองนี่ไปลงตรงไหนอะพ่อก็ทะเลใช่ไหม
มันไปแล้ว แต่ตัวนี้มาไปแล้วพ่อแต่ตัวนี้มาไปแล้วอ่ะ
ปลาดุก
ปลาดุก มินี่
ปลาดุก
ฮี <laughs>